สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องจอนี่ละ <laughs> ยานไปกินเนาะ
ย่างเมื่อบ่
งูเบิ่งก็จะว่าควงเลยกว่า มานำกันมึงก็สิให้กูย่างได้จังไดเนาะ เอาหมากลำไยมาให้พี่น้อง แม่พุทธาเพิ่นซื้อมื้อเช้านะพี่น้องเอ้ย มาให้แม่สาวจ่อย หึ คนคือหลายแท้เนาะ
ถามไปได้เนาะคนบ่จักทาง
โอ้ มามื้อนี้มีผู้มาเล่นน้ำยาย
เออสบายดีสบายดี
เอ้ย หนาคือกันเถอะเนาะบ่สุคนเลย
มันแดด
อายายเอาหมากลำไยมาให้
เออ
แม่พุทธาเพิ่นซื้อให้เพิ่นให้เอาให้เอามาให้
ขอบใจเด้อ
กายเมื่อก็เห็น คือจะเห็นแต่แม่เฒ่าทางในก็มีเออ เอื้อยขึ้นมา
ได้ขึ้นมา
ได้มาจังว่า
ลูกสาวขึ้นมา
มาเล่นน้ำไทยก็แม่มาเล่นน้ำเพิ่นก็แม่
อืม ว่ายายลงไปอยู่พุ่นอีกบ่เอื้อย
บ่เราบ่ลงเราคือฮอดเฮือน
เราบอกคือ
อ
บ่ใหญ่ขึ้นมาอืยู่คน
ม
อืมว่าเพิ่น
อยากมา คือฮอดเพื่อพันเพื่อมันคือว่าแหละ
เพิ่นอยากขึ้นมาให้ห้องห้อง
อืม
เฮ้อจังว่า
กูว่าหนาบ่ชมคุณยกกูอยู่ลูกเช้าก็เหรอ
เออนั่นแหละเพิ่นว่าให้เฮาพากูน่ะคันอยู่ใกล้กูย่างขึ้นมาเพิ่นว่า <laughs> ขึ้นฮอดเฮือน
คือฮอดอึดจ่อยเหรอจะก็ได้
ไปฮอดลูกสาวลูกสาวเพิ่นบ่ฮอดติบ่อาจอดไว้
เออผู้เช้าผมคือฮอดจ้ะ
เป็นแท็กซี่นะเพิ่นนี่
ลูกสาวเพิ่นว่าจะขึ้นมาหยังพออยู่ผู้ดีแล้วเพิ่นว่าอี
ป้ากับป้ากระเทินบ่
แล้วก็ว่าคือกันนั่นแหละ
อืม
เฮ็ดอยากเฮ็ดกินก็มีผู้เฮ็ด
อืม
บ่ได้เฮ็ดกินเองบ่ได้พื้นดังไฟ
เฮ็ดแล้วก็บ่แซ่บหมู่เฮ็ดให้กินเนาะของคนบ่อยากอยู่เฮ้ยแล้วก็คิดไปเบิดแหละ
อืม อืม
อืม
แต่สินอนเตียงค่ำก็บ่อยากบ่คักแล้วของแนวบ่อยากอยู่เฮ้ย
เออ
อืม บ่ทอมานั่งของหมอกของหมอกไขประตูง่อยอยู่นี่แหละ
เออเออ เรามานั่งของหมอผู้เดียวเนาะ
อืม
คือมาจากคุณบอก
อันเอาขึ้นไปให้อันป้าบ่เห็นประกันเราบ่อยู่ แล้วก็เลยลบลงมาให้แม่เฒ่าว่าสิแว่ว่าสิ ถ่ายคลิปแต่พูดลงมาขึ้นไปผัดบ่เห็น
อืม
ก็เลยลบลงมาพี่อีก จะขึ้นมานอนพี่บ่เอ้ย
อืม
อืม
แล้วแล้วหันแล้วหน้าแล้ว มานอนจะคืนจะไรนี่แหละ
อืม
แต่ขอขอพวก
ฮอดไว้เฮือนลูกสาวก็ว่าเฮือนเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีชิดว่ะ บ่ได้เอาเอ้อบ่มีชิดอันนี้ว่ะ
<laughs> เออไปนั่งจอยนะบ่
เออ
ที่หนึ่งแล้ว
อ่า
ยืนหนึ่งแล้วแหละจ้ะเอ้ยกูอยู่ผู้เดียวกูนี่ม่วนแหละเฮ้ยจัก
ที่ป่าที่น้ำแรงที่ว่าว่าว่า
อืมจักขึ้นมายังอืมแล้วเออ ไปทางไหนใส่นะ
ดูสิมีจังไส
ไปเพื่อเงินแม่ก็ได้
เว้นแต่เช้าโพ
อืม
อืม เว้นอาบน้ำคือวิ่งกับเสือแขนยาว
โอ้สิไปเอาเท่าบ่จักเดะ
อย่าง
เอออย่าไปเอา
อืม
ฉันมาตั้งแต่
เขาหมักไม่เพื่อนไม่ใช่กินว่านกิน
โอ้เบิ่งพญาในเท่านะ พระเจ้าบอกจะกินอะไรให้เอาเกลือใส่น้ำแล้วเอาเท้าลงมาใส่แล้วมันสิตายหยาบหยาบเกินเบิ่ง
ยกไปย่างบ่ไปย่างเอาบ่หมัก
เข็มขาวๆน่ะหลายแท้ๆแล้วนางน้องก็บ่มีบ่ใช่
อืม
แต่ปี
ไหม
แต่ปี หักกับบักทึก
นางน้องว่าซื้อน้องอาจจะบ่มี
ทึกไปลงมองเฮา
แม่นแม่นเอื้อย
พอลองละแซ่บจะปรุคนปรุไข่แซ่บแล้วเบื่อมันเป็นมันเหรอ
แต่เช้าผู้ยันมายันอยู่ผู้ยังกินอยู่
บักทึกกับพ่อบักทึก
อืม
บ่แม่นเขาว่าเพิ่นไปอยู่ไสก็อยู่แต่ว่าให้หนึ่งเขาให้แม่นะฮะมาให้แม่กินแน่แนวกินนะแม่นเขาห้ามดอกอยู่ไสก็ดี
เป็นจะเฮากับบักทึกนะ
อืม
บ่เอาเหรอไม่เป็นไร
มันบ่ได้หาบ่เด้นะ
มิจะมันจะไปหากิน
สิหาอีหยังหาของกินพุ่นละ อยากไปกรุงเทพโอ
ว่ายมันก็ ว่ายมันก็ยันมัน้ไปแล้วก็เหรอ
ยว่ามึงไปปักช่องให้มันหลอกกันเถอะอยากไปกรุงเทพ
มันบอกไปหาเหรอ
อาสิอยากไปจั่งใดบ่บัตรน่ะก็มีแล้วก็จั่งใดกูสิไปเฮ็ดบัตรอีกก่อนกูสิไปเฮ็ดบัตรไปกรุงเทพเฮ็ดบัตรสปอร์ตเฮ็ดบัตรประชาชนบัตรบ้าบัตรบอยังจ่อยบัตรมึงมีแล้วอะ
อืม
ไปปีนั้นก็เขาอีออนก็เขาอีอินไปกรุงเทพไปเฮ็ดงานนำกัน
อืม
มามาตำรวจจับเขาถามว่าอยู่ไสอยู่อ่ะอยู่เชโนทางจีบีไดอยู่จีบีไดก็ต้องส่งกูแล้วผู้เชโนกูแล้วเนาะ
<laughs>
เออ
เดี๋ยวว่าน้องเชโนถามว่าบ่เป็นน่ะเชโนน้องสิได้เพิ่นว่า
เพิ่นไปจักปีอะนะ
ไปบ่พอเดือนนะอยากมา
อืม
ก็พอไปเอาพอ
อืม
เอาโทรศัพท์
คันบอกเอื้อกับน้องอยู่บ่ได้ดอกมันบ่ฟังความผู้ใด แต่พาหมูก็อยู่กับเอื้อกับน้องยังอยู่ได้นั่นพอปีน่ะ
อื
แบบว่าก็ขายคนไทยเขาหลายจังนี้แล้วเด้อ
ม
ถ้าเก่งมาคนผู้หนึง
อืม
อันนี้มาเรื่องพ่อกระเจาะพ่อแจมแจะอันนี้ว่า
อืม
ไปเมืองสวรรค์ก่อนจากสามคืนเนี่ยว่าจะไปกรุงเทพคันเราผ่านเมืองสวรรค์แสดงว่าผ่านกรุงเทพอันนี้ว่า
อืม
เห็นบ่แล้วบอกจอยอยู่บ่ได้อยู่ใช้กระรับประกันข้อขาดโลด มันอยู่บ่ได้มันคนเอาตัวเองคนบ่พังควบผู้อื่น
อืมคน
ประเทศงานพระเจ้าต้องรู้จักแม่นบ่เจ้าพระบ่จักหาจักชิด สมมุติว่าเจ้าไปเฮ็ดงานโรงพิมพ์ ต้องรู้จักเสกของเขาก็เฮ็ดอีหยังอีหยัง เจ้าเพิ่นแท้บ่จักอีหยังเงินจักแบ่งหยังบาท
<laughs> มันเป็นคนตับเดียวได้คันว่าไปแล้วคือไปเออเอิ้นนำก้นก็แม่นกูบ่สนใจเรื่องของมึง
เออคนตับเดียว คันไปนำบ่ได้ดอกกรุงเทพหาว่าซื่อๆว่าซื่อๆ
มันจิกกระชอกหัวเขาเป็นกระชอก
เลื่อนขึ้นนะ
คือเงินนี่ฮะเอาให้นี่ยังบ่จักว่าใบใดใบใด ซื้อเสื้อผ้านั่นเด้มันซื้อ เขาทอดมาให้ก็เอาบ่ทอดมาให้ก็แล้วแหละแล้วบ่จักเงิน <laughs> จะแม่นซื้อใบอีหยัง
อืม
แบบว่ามันบาปบ่ครอบครัวอันสิปัวบ่กระเทิดจักสิปัวใส่ปัวกำกา คนน่ะ เออ อันนี้มันน่ะมันโพดได้เว้านั่นโพด
<laughs> เพิ่นบ่ได้คือเก่าแล้วบ่แต่เก่ามันดุหาอยู่หากินได
มันอยู่แล้วหา
บ่ให้แม่ให้แม่ แต่บ่หาขึ้นมาให้กิน
อืม หายหายไปเฒ่าขึ้นมานี่บ่
เออ
โอ้ยอยากอยู่ผู้เดียว
เพื่อนเพิ่นนี่เพิ่นมีสิทธิ์
อืม
อันนี้ว่ามีสิทธิ์ได้เงินใครออนก็ต้องว่าแสนหาผู้เฮ็ดนำเพื่อนมึงเท่าไรเงินเท่าไรสิมาสิส่ง
อืม
ไอ้มึงฮุบหนี้เฮือนให้ปลุกให้ละไหม
อืม
ดินไผบ่แม่นดินมึงว่าดินกู
อืม
มันหาโทรหามันก็รับอยู่มันหาบ่เว้า
มึงบ่ถามมึงบ่
เว้าแล้วก็ตามขะยืมนะเนาะอือตามขะยืมเว้าแล้วก็เอาบ่อนซ่าบ่ได้
อืม
แบบว่าเฮาบ่ได้ให้หากแต่จะไปเสียก็อยู่แต่ว่าคือเครื่องครัวเฮือนซ่านต้องเฮ็ดแน่หั่นเด้ แม่นว่าสิให้ไปแบบว่า น้ำชอบให้นึ่งข้าวให้กินน่ะบ่ต้องเฮ็ดดอกแค่ว่าหาแล้วกินมาไว้ซื่อๆให้นึ่งข้าวอย่างเดียว เพิ่นน่ะเขาหาเพิ่นไปเพิ่นไปเล่นเพิ่นน่ะชอ
แล้วคุณไปโค้งเขา
<laughs> บ่
จักสิชออีหยังอันนี้
บัดบัดบัดแม่เฒ่าพะอยากมาอยู่เรือนย้านอีจ้อยน่ะเบิ่งเรือนบ่กุ้มที่จริงน่ะอยู่นำเอื้อยน่ะเฮาลงตอนเฮาลงไปเยี่ยมเลาก็อ้วนหน้าเบ้งลึงอยู่แม่เฒ่าน่ะอยู่นำเอื้อยน่ะเนาะ
เออแนวกินอยู่พุ่นน่ะ
ก็แม่นแหละปูปลานาน้ำแบบว่าเจ้ากันเบิ่งเลาดีหั้นนะเนาะ
กินแต่บ่อยาก กินแต่บ่อยากแนวกินนะ
อืม น่ะ
ขึ้นฮอดก็ฮอดผู้บ่พอปัวแล้วขึ้นฮอดกระเทินคือว่า
อืม อืมอยากกินอืม
ว่าผู้พ่อปัวแบบว่าฮู้ที่ว่าแม่ขึ้นฮอดป่านนี้
อืมบ่
เพิ่นก็ไปชี้เพิ่นคือกันนี่
<laughs> เพิ่นว่าแม่เพิ่นขึ้นมาซอยบ่จัก <laughs>
แต่ก็เห็นว่าเมื่อวานนี่ อืมเจ๊แล้วกูก็หาเพิ่นก็เก่งว่าเพิ่นนี่ไอ้ว่าไอ้พี่ว่าพี่ว่าเพิ่นน่ะ มันก็แบบว่ามันบ่พอเลยรอละคนแล้วเนาะ
อืม พอดี
เลี้ยงการน่ะก็คือว่าเราเฮือนเทิงห่วงนะห่วงสมบัติแล้วนั่นก็เลย
อืมว่าแม่เฒ่าขึ้นมาอยู่พี่ละม่วนบ่อืมนั่งผู้เดียวก็ม่วน
ม่วนตีว่าบ่มีหมู่อยู่พุ่นน่ะ
โอ้เพิ่นไปนั่งอยู่ห้างเขาคนละมัน
เออ
ไปนั่งอยู่ห้างคงค่ะ
คือว่าเฮือนไผเฮือนมันเนาะเฮือนลูกกับแม่นี่เนาะบ่คือ
แกงกินแล้วบ่เห็ดปวกนะ
พันชม
คั้นส้ม กินแหละ
เออ
แซ่บบ่ <laughs> เอามาให้เพิ่นวานนี่แกงหนึ่ง
เออ ว่าให้เอางานมาให้เขา
เฮาน่ะบ่ได้นำหมู่ดอกเฮาน่ะ
ที่เขาได้หลายแท้เขาอัน
ป้าอีนางซื้อแหละ ว่าแบ่งมาให้เพิ่นแกงแล้วก็
เคยหลายก็จะบ่ได้แต่เขา
โอ้ยลาวอยู่ไสเลาสิบ่ได้
เขาหาเนื้อแล้วเขาก็มือ
ก็ยังว่า เฮ็ดเบิดอันบ้านห้วยปลาแดกน่ะอยู่ในหาเบิดยังว่า
อืม
บัดเฮาน่ะย่างจนพาตีนไปตีนไปเฒ่าเต้ายังบ่เห็นพอดอก
เขาเลี้ยงคืนเฮ็ดนั่นเดี๋ยวนี้เขาบ่หาโรงเรียนเขาได้
ยามมื้อเช้าก็ได้เอื้อยเขาเจ้าน่ะหาบขึ้นมา
อืม
นี่แหละเคยหลาน้องเคยเฮ็ดนี่
อืม
เขาได้เฮ็ดไร เขาหาเนื้อคืนนี้ดอกจุ่ม
อืม
ค่ำพุ่นแล้วเนาะมานี่ว่านางงามเพิ่นน่ะ
ๆเด้อ
เด้อ
นั่นยังนอนหัวนั่นเธอมันก็ขึ้นมาจัง
อืม
อ่าแม่บอกไปมา
แต่ก็บอกจอยแล้วหากินหาเฮ็ดมาแต่ก็มันไป
อืม ตะกี้มันมานใด สะออนมันตอนคันไป
นี่ก็มาทำมันไปทำมันไป
อืม
เออบ่ไปเลยบ่ได้น่ะ
ไปกับไปเขาแอนแล้วกินเงินไปยังเขาขาเขายังถิ่มมาได้บ่อยของบ่จักอีหยังหาได้ของบ้าเบ้อ
โอ้ อืม
ไปได้เบากับบ่ท้อง
อืม
ไปใส่การใส่งานใส่ได้ที่ว่าเดี๋ยวก็หันหน้านี้รู้เรื่องเขาบอกเต็มเขาบอกพอดีใหญ่ๆตัวเองเขาบ่เต็มร้อย
อืม
บอกก็ห่วงเพิ่นหมายเพิ่นไปใช้เขากักเดียวเพิ่นพอไหวแล้ว
โอ้ยตัวที่คนเด้ กูไปโรงเรียนนะ
ไอ้คนนี้ไม่หาไปหาเงินเนาะให้หาไปแล้วคนดี
แต่อยากหัวเนาะ เออ แม่นนั่นแหละ
มันกินข้าวก็น้องจอย
เพิ่นบ่ชี้บ่ฮู้คนอีกแล้ว
กินข้าวก็
โอ้ พอดีเอาความบ่ได้เนาะ
ไม่หลอด
เออ
ไม่หลอด
<laughs>
กินข้าวไปโรงเรียน
ยี่ห้อจะหยอกอ่ะ
กินข้าว เขาเลยว่ากินข้าวก็ขี้หลอด
แต่มันเป็นคดีดอก
กินข้าว เออเขายังบ่ลืมเลยอ่ะ
<laughs>
เออ
หัวแล้วหัว <laughs> ว่ากับลูกเพิ่นหัว
แม่นั่งต้อยบอกฉันดิดอดว่ะ
อืม
ฉันมาแล้วดีดอกดีดอด
ก็ว่าสิหล่อแล้วเหอะ
เมื่อก่อนเอ้ย เออ เอื้อย ผู้เป็นเอื้อยเว้าพี่น้องเอ้ยสาวจ่อยบ่คือเก่าแล้ว บ่หาแนวอยู่แนวกินเหมือนเดิมแล้ว ข้าวน้ำก็บ่นึ่งแล้วบ่ นึ่งให้แม่แล้ว บ่คือเก่าแล้วว่าซั่น มีแต่ไปเลยข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่นึ่งบ่เฮ็ดหยังแนวกินก็บ่หาให้แม่กินคือเก่าแล้ว ไป อ้าวพี่น้องเอ้ย มื้อแลงสิเอาขึ้นไปให้แม่ใหญ่คิงคำอีก สิได้ลาคลิปส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง